นกยูง นกยูงรำแพน นกยูงรำแพนหางเป็นสัญลักษณ์ของนกยูงตัวผู้นะคะ นกยูงตัวผู้ก็จะรำแพนหางเมื่อถึงระยะเวลาที่เขาจะผสมพันธุ์นะคะ กับนกยูงตัวเมีย จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะเขาก็จะรำแพนโชว์หางอันสวยงามนะคะ สั่นโชว์ความสวยงามนะคะ เพื่อให้เป็นที่สนใจของนกยูงตัวเมียนะคะ นี่นะคะ เพื่อเรียกร้องความสนใจเขาก็จะโชว์หางโชว์ความสวยงามนะคะ อันนี้เป็นนกยูงตัวผู้นะคะกำลังรำแพนหาง ส่ายหางส่ายนี่นะคะเห็นไหมคะพัดวึบพัดวึบพัดวึบนะคะ เพื่อแสดงออกถึงความสวยงามโชว์นะคะ โชว์สาวนะคะ คือนกยูงตัวเมียนั่นเองนะคะ ถ้านกยูงตัวเมียชอบเขาก็จะเวียนกันนะคะ นี่กำลังโชว์ค่ะ เห็นไหมคะนกยูงรำแพนนกยูงรำแพนก็คือการโชว์หางรำแพนหางนั่นเองนะคะ โชว์หางอันสวยงามมีสีสันที่สวยงามนะคะ นกยูงถือได้ว่าเป็นนกที่มีขนที่สวยงามนะคะ จะโชว์หางเมื่อเวลาที่เขาอยากจะมีคู่นะคะ โชว์ให้สาวๆที่เป็นนกยูงตัวเมียได้ดูกัน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โชว์แล้วก็ส่ายไปส่ายมาแพนหางไปมานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สีสันของนกยูงถือว่าสวยสะดุดตาและก็งดงามมากๆเลย ฤดูที่เขาจะมีคู่นะคะ เขาก็จะประมาณนี้ แล้วทีนี้นะคะ น้องนกยูงตัวเมียก็จะมาเกี้ยวพาราสีกันเห็นไหมคะ ประมาณนี้เลยนะคะ โชว์หางสวยๆส่ายไปส่ายมา คือนกยูงตัวผู้นะคะ ตัวผู้จะเป็นตัวที่ส่ายหางนะคะส่ายหางส่ายรำแพนหางเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ นี่ส่ายไปส่ายมาเพื่ออวดตัวเมียนะคะ ตัวเมียก็จะอยู่ใกล้ๆนะคะ ตัวเมียก็จะอยู่ใกล้ๆ โชว์สาวแล้วค่ะ โชว์สาวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นกยูงตัวผู้รำแพนหางโชว์สาวแล้วโชว์สาวแล้วนะคะตัวเมียก็จะเดินเวียนไปเวียนมาอยู่นะคะตัวเมียอยู่ใกล้นี่เองนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ เวียนไปเวียนมากันอยู่นี่นะคะ เกี่ยวกันอยู่ตรงนี้นะคะเดินไปหาแล้วค่ะ เดินไปหานกยูงตัวผู้แล้วเดินไปเดินไปนะคะอ้าวตัวผู้รำแพนหางเย้าเย้ายวนตัวเมียเดินตามค่ะเดินตามนะคะเดินตามโอ้นะคะน่ารักน่าเอ็นดูสวยงามมากๆสำหรับหางนะคะแล้วเขาก็เดินตามนกยูงตัวผู้ไปแล้วนะคะ ทุกคนนี่เป็นการรำแพนหางเพื่อจับคู่นะคะของนกยูงตามวิถีธรรมชาติของนกยูงนะคะ แล้วนกยูงสาวๆก็จะตามไปนะคะเห็นไหมคะรำแพนหางสวยงามมากไหมคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะนกยูงรำแพนรำแพนหางสวยมากๆค่ะ สวยจริง ๆนะคะ จังหวะในการที่เขาจะทำหรือรำแพนหางไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะบางครั้งแทบจะไม่มีเลยนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งๆถ้าเราไปไม่ถูกช่วงเวลาที่เขาจะรำแพนหางนะคะ นี่ก็เป็นโอกาสอันดีมากๆเลยที่นิชาได้ไปพบเจอและก็ได้นำมาให้กับทุกๆคนได้ชมนะคะนี่นะคะ เวลาเขารำแพนหางก็จะมีสาวๆอยู่ใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะสาวๆก็สวยทีเดียวนะคะ สาวนกยูงนะคะ สวยมากๆเลยนิชาก็เอาบรรยากาศนกยูงรำแพนหางมาให้ชมนะคะ นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะงดงามมากๆนะคะ น้องนกยูงนะคะ สวยงามมากค่ะ